วันเสาร์นะครับ ตอนบ่ายนะ ตอนนี้ก็เวลาที่อิสราเอลก็ สิบสามนาฬิกานะครับ บ่ายโมงนะ อากาศอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนนะครับ ก็หน้าฝนก็อยู่อีกประมาณสัก หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะ ถึงจะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ พอดี ไม่ได้มาไลฟ์สดช่อง YouTube นานเลยครับ นานเลยนะ ใช้คำว่านานมากๆเลยนะครับ ก็ มาทดสอบนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเสถียรหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์ผมพังนะครับ พังนะ เพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็พอได้ใช้นะครับ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่าอะไรต่างๆนะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีครับ อันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับ ถ้าเกิดใครแวะเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ สวัสดีทักทายจากอิสราเอล นะครับ ก็มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สวัสดีทักทายตอนบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ที่ไทยก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ที่อิสราเอลก็บ่ายโมงนะนะกำลังสว่างสว่างเลยนะครับ ที่ไทยก็กำลังจะค่ำนะ นะครับสวัสดีทักทายพูดคุยกันนะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้ที่อิสราเอลก็ปกตินะ ทำงานปกติเลยครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บอะโวคาโดแล้วนะครับ เริ่มต้นฤดูกาลมา ก็เก็บอะโวคาโดพันธุ์กาลิน นะครับ พันธุ์ บี แอล ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็พันธุ์ อะไรอะตอนนี้อยู่ที่เอสติงเกตนะครับเอสติงเกตนะ พันธุ์เอสติงเกตนะ ตอนนี้เก็บอะโวคาโดนะครับ แล้วก็มีกระดินเหลืออยู่ ก็น่าจะอีกราวๆสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ แต่ในส่วนพันธุ์นิยม หรือว่าอะโวคาโดพันธุ์แฮทเนี่ย ก็เริ่มทยอยเก็บแล้วนะครับ จะเก็บทุกวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่แล้วก็สามสิบบล็อก ศุกร์นี้ก็จัดไปสี่สิบบล็อกนะครับ บล็อกละประมาณสี่ร้อยกิโล นะครับ เก็บอะโวคาโด ช่วงนี้นะ แล้วก็มีแรงงานไทยคนใหม่นะครับมานะ ก็เป็นเพื่อนต้นนะครับ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะ เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มาแทนพี่เอ็ม พี่เอ็มก็เพิ่งกลับบ้านไปนะครับ ทีมงานสวนกล้วย นะครับ ก็ อ่าพูดคุยทักทายกันครับ เล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วก็มีตอนนี้ในส่วนของการเปิดรับสมัคร นะครับ มาทำงานที่อิสราเอลตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงการจัดส่ง ที เอ ซี รุ่นที่สิบแปด นะครับ ที เอ ซี รุ่นที่สิบแปด แล้วก็ถ้าเกิดใครเตรียมตัวที่จะสมัคร ก็สมัคร ที เอ ซี รุ่นที่สิบเก้า คาดการณ์น่าจะประมาณสักปีหน้าครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าสิ้นปีนี้จะมีการเปิดรับสมัครผู้หญิงหรือเปล่า ถ้ามีการเปิดรับสมัครผู้หญิง จะเป็น ที เอ ซี รุ่นที่สิบเก้านะสำหรับผู้หญิงนะครับ ก็ผู้ชายก็ต้องรอรุ่นที่สิบแปดหมด รอรุ่นที่สิบแปดหมดก็น่าจะคาดการณ์น่าจะประมาณ ปีหน้านะครับ ประมาณกลางๆปีนั่นแหละ เพราะว่ารุ่นที่สิบแปดยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ที เอ ซี รุ่นที่สิบแปดนะ ผู้ชายนะ อันนี้ของผู้ชายนะครับ ก็คุณสมบัตินะครับ ก็อายุ ยี่สิบสาม ปีถึง สามสิบเก้า ปี นะครับ แล้วก็มีการตรวจโรคตรวจประวัตินะครับ ไม่ต้องเรียนภาษา นะครับ ถ้าเกิดเขาเปิดรับสมัครนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิดรับสมัครนะ อันนี้ก็มาพูดคุยเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สอบอสอบถามเข้ามานะ ว่าเออที่อิสราเอลเนี่ยเปิดรับสมัครหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นแนวทางกันนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับการที่อยากมาทำงานที่อิสราเอล หรือว่าเอกสารอะไรยังไงสมัครเพจไหนเพจ ที ไอ ซี Thailand นะครับ ที ไอ ซี Thailand นะครับ แล้วก็ สอบถามข้อมูลอะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปคลิปไหนก็ได้นะที่ผมลงไปนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปมาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะพี่คนนึงก็ถามมาเกี่ยวกับ ถ้าเราจะสมัคร ที ไอ ซี โครงการภาคเกษตรมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยสมัครมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ย จะต้องมีพาสปอร์ตหรือไม่ นะครับนี่ผมก็ ในวันที่เราสมัครนะ ยังไม่ต้องมีพาสปอร์ตก็ได้ นะครับ ยังไม่ต้องมีพาสปอร์ตก็ได้ แต่ว่าในวันที่ เอ่อ วันที่สัมภาษณ์แล้วก็ตรวจโรคเนี่ยจะต้องมีพาสปอร์ต แล้วก็ใบตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยจะต้องเป็นแบบสิบปีเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่จะสมัครมาทำงานที่อิสราเอล จะต้องเป็นแบบสิบปีเท่านั้นนะ เป็นแบบ ห้าปีไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นแบบสิบปีเท่านั้นเพราะว่าสัญญาจ้างมันห้าปีสามเดือนนะครับ นะครับเขากำหนดเลยนะจะต้องเป็นแบบสิบปีเท่านั้น นะ สำหรับคนที่จะไปทำนะ ค่าใช้จ่ายในการไปทำพาสปอร์ตก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะก็ เอ่อ ค่ารวมค่าจะส่งอีกสี่สิบบาทก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทครับ แล้วก็ใบตรวจประวัติอาชญากรรมเนี่ยเอกสารสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีอายุได้เพียงแค่หกเดือนนะครับก็ ที เอ ซี รุ่นที่สิบแปดก็มีคนพลาดไปหนึ่งคนแล้วนะครับ ใบตรวจประวัติอาชญากรรมหมดอายุหนึ่งวัน สมมุติว่าสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้ ใบตรวจประวัติอาชญากรรมหมดอายุวันเนี้ย พรุ่งนี้คุณสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเลย นะครับสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครสนใจที่จะมา สมัครมาทำงานที่อิสราเอล นะครับก็เป็นแนวทางประมาณนี้ นะ พูดคุยทักทายกันนะครับถ้าเกิดใครแวะเข้ามาก็ทักทายได้นะครับทักทายได้นะ ก็ไม่ได้มาไลฟ์สดนานเลยครับนานมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าช่องนี้น่าจะเงียบเหงาเป็นนานมากๆแล้วแต่ว่ายังลงคลิปอยู่นะ ยังไงก็ยังลงคลิปอยู่นะครับช่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิป short แล้วก็คลิปยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไม่มากก็น้อยนะ สำหรับในการผู้ที่ได้รับชมรับฟังนะครับรับชมติดตาม นะครับข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครบ้างการทำงานที่อิสราเอลบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ ครับตอนนี้อากาศร้อนผมก็มาสักแป๊บหนึ่งครับประมาณสักสักสิบนาทีนะ สักสิบนาทีเพราะว่าอากาศร้อนครับเดี๋ยวก็จะไปทำ ภารกิจอย่างอื่นวันหยุดนะวันนี้วันหยุด ตื่นขึ้นมาแล้วก็ซักพงซักผ้านะครับตากเนื้อแห้งเนื้อแห้งไว้ นะครับเดี๋ยวก็ ไปเก็บนะครับแล้วก็ซักผ้าตากผ้า นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์นะให้กำลังใจนะ นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ครับ ไม่ได้มา ไลฟ์สดนานก็น่าจะไม่ค่อยมีคนทูอะไรขอบคุณคนดูสามคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับห้าคนแล้ว นะครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับไม่มีคอมเมนต์ไม่เป็นไรครับมาทักทายกันได้พูดคุยกันเลยนะ ช่วงบ่ายๆนะครับที่อิสราเอล ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าอินเทอร์เน็ตมันดีหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพากลับห้องแล้วนะครับกลับห้องแล้วนะอันนี้ก็อยู่บนคีย์บูทนะครับเดี๋ยวผมจะพาขี่จักรยานดูสักแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ขี่จักรยาน บนคีย์บูทนะ ขากลับนะครับจักรยานไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็มาบนสวนสาธารณะ ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับนี่ อยู่บนสวนสาธารณะนะ บนหมู่บ้านนะครับที่ผมอาศัยอยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า บนหมู่บ้านมีอะไรบ้าง เนี่ย เออ โอ้มีคนกดไลค์แล้วขอบคุณมากๆครับจักรยานไฟฟ้านะครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีทักทายนะ ทักทายตอนบ่ายๆที่อิสราเอลครับ ก็ด้านหลังเนี่ยต้นมะกอกโอลิฟนะครับมะกอกโอลิฟนะอันนี้ต้นนี้เขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันพืช ได้นะครับหอมอร่อยมากเลยนะ ต้นนี้ครับเขาปลูกเยอะนะที่อิสราเอลมะกอกโอลิฟนะกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะผมไม่รู้ว่ากี่ปีนะ นะครับรู้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไทยเขาไปทำอะไรเป็นบอนไซหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะบริเวณบริเวณโคนต้นมันนี่ดีมากๆเลยครับสวยมากๆเลยนะ นี่ครับ สวยมากๆเลย ครับคนหมู่บ้านที่อิสราเอล ก็ยังไงก็คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ อากาศร้อนนะถึงผมขออนุญาตกลับห้องก่อนนะครับ เที่ยงเที่ยง bye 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 แบงแบง นะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้ยังไม่ไปดีกว่ามีคนเข้ามาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทายครับ มีคนเข้ามาแล้วนะไม่เมื่อกี้ไม่มีคนดูเลยนะครับ พี่อะไรฝาแฝดเหรอฝาแฝดเหรอครับใช่ไหมเอ่ย สวัสดีทักทายนะครับ โอ้มีคนเข้ามาแล้วดีใจมากเลยหนึ่งคนนะครับพอดีไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะครับ นะครับตอนนี้ทักทายจากอิสราเอลนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไทยหรือเปล่าเอาผมอยู่ที่อิสราเอลนะครับแรงงานไทยนะ ในอิสราเอลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายนะครับฝากขอบคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกลับไปทักทายคืนนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ทำช่องทำอะไรนะ ครับตอนนี้ก็ที่อิสราเอลก็เวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะ ประมาณสิบนาทีนะ มาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะ เมื่อกี้กำลังจะลงแล้วนะนึกว่าจะไม่มีคนเข้ามา อ๋อขอบคุณมากๆนะครับ มีหนึ่งคนเป็นกำลังใจแล้วครับ